เราดื่มเองกินเองใช้ชีวิตเองคิดเอง และเราเดินมันไปเอง สุดท้ายเรายังไม่เข้าใจตัวเองว่า ทำไมถึง มันเป็นแบบนี้ได้ ทำไมคนนั้นถึงทำอย่างนี้ทำไมคนนี้ถึงเป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นถึงเป็นอย่างนี้ รู้ไหมว่า สิ่งแวดล้อมของเราที่อยู่ คนเหล่านี้ก็มีศีลมีธรรมแค่ไหน ดูดิ มันเห็นแล้วเนี่ย โยมไม่เคยใช้ใจมองไง พอใช้ใจมองแล้วโอ้เรา เราเสียดาย วันเวลา ชีวิต ที่ หมดไปอย่าง ไม่มีประโยชน์ แถมยังมีโทษอีก ธรรมาว่าทุกคนมันเหมือนกับ ได้สูญเสียเวลา ของตัวเองไปพอสมควรนะ กับ เรื่องของ โลกใบนี้ที่มันไม่มีสาระหลายๆอย่างที่เราเคยไปเกือกกลัวกับมัน เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก ยังหายใจอยู่ ยังพอมีเรี่ยวแรง ยังพอ มีสติ ที่กลับ ตัวเองใหม่ แล้วก็เดิน ไปอีกเส้นทางหนึ่งที่เรียกว่า สัมมาทิฏฐิ หรือรู้แจ้งในหลักอริยสัจ จริงๆว่าสัจธรรม ล้วนมีอยู่ให้ศึกษา เราหลงคว้าของเปล่าดูน่าขำ หลงเจริญเพลิดเพลิน ในกองกรรม จึงชักนำเวียนว่าย ในสาคร มันเป็นอย่างนี้เอง อาตมาจึงรู้เลยว่า ชีวิตที่เหลือเนี่ย ถ้าจิตนี้ยังถูกครอบงำอยู่ จะด้วยวัตถุกามก็ดี ด้วยกามคุณก็ตาม ด้วยโลภ โกรธหลงก็ดีเนี่ย จิตนี้ไม่มีวันได้หลุดออกไปจาก บ่วงกรรมหรือบาป หรือ ภูมิอันเป็นทุกขติ ต่อให้มื้อนี้เราได้กินดี นอนอย่างดี มีเสื้อผ้าอย่างดี มีคนนับหน้าถือตา แต่ให้ระวังไว้ว่า เรายังไม่พ้นนรก เรายังหลอก ตัวเอง เรายังปิดบังอะไรอีกเยอะที่ไม่ให้ใครรู้ อาตมาเคยกล่าวไว้ว่า เราพูดความดีของตัวเองให้คนอื่นฟังตั้งเยอะแยะ แต่ไอ้ที่ไม่พูด คนอื่นก็เอาไปพูดในสิ่งชั่วทั้งหลาย เห็นไหม บอกเออพอถึงเวลามันก็ ความชั่วความไม่ดี มันจะกลับมาขยี้ ดวงจิตชีวิตของคนคนนั้น ก็ต้องดูว่าเรา ผิดในเรื่องอะไร เป็นโทษมหันต์แค่ไหน น่ากลัวนะ ทุกวันนี้ต่อมา พอเราใช้ใจมองแล้ว มันเห็นอดีตของตัวเอง ทำอะไรไว้ มันยิ่งระวังมาก ใน ปัจจุบันที่เราอยู่ แล้วก็กรรมในอดีต มันจะมาถึงเมื่อไหร่ เราก็ตอบไม่ได้เลยมันจะให้ผลเมื่อไหร่ ยังตอบไม่ได้ แต่ก็ต้องขอบใจที่รู้ว่า เรายังมีโอกาสที่จะ ทำกรรมดีๆ ได้อีกเยอะ ตรงนี้ แสดงว่าเรายังมีบุญอยู่ที่ เรายังมีโอกาสยังได้บำเพ็ญ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งปฏิบัติฟังธรรม จิตยังมีกุศลหล่อเลี้ยงอยู่ ยังรู้จักให้ทาน ยังมีการเจริญเมตตาจิต เออ ยัง เรายังมีแสงสว่างอยู่ แล้วเรากำลังเดินไปหาแสงสว่างที่ยิ่งกว่าอีก คือ ภูมิจิตต้องสูงขึ้นไปอีก คือการได้บำเพ็ญสั่งสมบารมีหรือ อบรมจิต ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นพอเราใช้ใจมองแล้วมันจะรู้ว่าบาปมันเป็นยังไง ถ้าโยมไม่ใช้ใจมองนะ โยมไม่รู้หรอกว่าบาปเป็นยังไงด้วยซ้ำไป แต่มาเคยเจอมาแล้ว มันก็แปลกเนาะ มีคน สมัยก่อน ขับรถผ่านที่สำนักนู่นนะของเดิม มันตะโกนทุกครั้ง ไม่รู้มันร้อนใจอะไรมันตะโกน จอดเสร็จตะโกนแล้วมันก็รีบขับไป <laughs> ก็แปลกดี แล้วก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ แค่ทำแค่นั้นตะโกน แล้วก็ ไปขับรถไป มีวันหนึ่งมาเจอ เจออาตมาพอดี ท่านใช่ไหมพระอาจารย์สมชาติบอกใช่โยม อืม ท่านสอน คนในเรื่อง บุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์ มันมีจริงหรือเปล่า อาตมาก็บอกมันก็มีโยม ถ้ามีจริง ชี้ผมเห็นหน่อยหรือหยิบให้ผมดูหน่อยหรือทำให้ผมเห็นหน่อย เพราะอันนี้มันต้องรู้ด้วยใจโยม อย่างนี้มันก็ไม่จริงนะก็พูดพูดของไม่เห็น แล้วก็มาพูด เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้น อาตมาถามโยมว่า สุขมีไหม มี ทุกข์มีไหมก็มี ไหนหยิบให้อาตมาดูหน่อย อาตมา เอาให้อาตมาเห็นหน่อยเอ้าสุขมันก็มีความสบายใจ ทุกข์ มันก็ไม่สบายใจ ไหนให้อาตมาดู เอ้าใจเขารู้ไง ก็โยมมาตอบคำเดิมของอาตมาทำไมอาตมาก็บอกว่านรกสวรรค์ บุญบาปก็ใจเรานั่นแหละรู้ มันไม่ใช่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นวัตถุเป็นสิ่งของ ที่จะหยิบมาให้โยมดู อาตมาก็ถามไงว่าสุขมีไหม โยมก็บอกมีทุกข์มีไหมมี ไหนให้อาตมาดูหน่อยหยิบมาให้ดูหน่อยมันมีหน้าตายังไง ก็นี่ไง ผมสบายใจผมหัวเราะยิ้มเนี่ยสุข พิสูจน์ได้เห็นไหม ทุกข์ผมบึ้งตึงโมโหโกธา อาตมาบอกนั่นนรก นั่นนรก อ้าวนรกไหน แล้วใจโยมเป็นนรกไหมล่ะ โมโหโกธานะ เออ เดือดเลือดพล่านอยู่ ไฟมันท่วมอยู่ในจิตนะ แล้วโยมจะปฏิเสธว่า มันไม่มีอ่ะ นี่โยมเข้าใจชีวิตมันเป็นวัตถุใช่ไหม มันเป็นสิ่งของเลยชีวิต แม้คำว่าความรัก มันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่โยมก็มีความรักใช่ไหม เออไหนดิเอาไปทำมาดูหน่อยหยิบให้ดูหน่อย ภูมิความรักมันอยู่ตรงไหน โธ่ มันมันก็เงียบนะ มันก็ไป นี่ เขาเข้าใจมันเป็นชิ้นเป็นอัน <laughs> เป็นสิ่งของ ชีวิตมันไม่ใช่เป็น เป็นวัตถุ ทั้งหมด มันมีนามธรรมและรูปธรรมนะ ใช่ไหม เห็นด้วยตาเนื้อโยมก็มองตึกรามบ้านช่องเห็น รูปหยาบๆเห็นใจมองเห็นไหมโยมว่า หรือโยมไปเสียว่าใจนั้นมองไม่เห็นใจนั้นมองไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นใจคนนี้คือใจบอด นั่นคือใจบอด แต่อาตมาใจไม่บอด มันเห็น โอ้ยถ้าไม่เห็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จะมานั่ง ปฏิบัติ ใช่ไหม จะมากราบ บูชา มันก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าใจมันไม่มี แต่ว่าใจมันมี แต่มันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันไง เออ แสดงว่า เขาเข้าใจแค่ โลกภายนอก กว้างไกล ใครๆรู้ โลก ภายในซึ้งอยู่ รู้บ้างไหม ถ้ามองโลกภายนอก มองออกไป ถ้ามองโลกภายใน มองที่ใจเราเอง ใช่ไหม รัก ชอบ เกลียดชัง มันเกิดที่ไหนล่ะ ข้างนอกข้างใน มันเป็นชิ้นเป็นอันไหม มันไม่ใช่ขนมเค้กแล้วนะ ถ้ามองโลกภายนอกมองออกไปไง นั่นทะเลนั่นภูเขานั่นป่าไม้นั่นสถูปเจดีย์ เห็น ถ้ามองโลกภายในอะ มองใจของเรา ใช่ไหม ตอนนี้เป็นไงบ้างใจโยม ใจโยมมีธรรมะ โยมเข้าใจแล้วโยมถึง กล้าที่จะมานั่ง อาจหาที่จะมาปฏิบัติธรรม ใจมันมี มันถึงมาไง ใจมันเห็น มันถึงแสวงหา ใจมันรู้ มันถึงต้องการในสิ่งที่ สูงสุดของชีวิตก็คืออริยมรรคอริยผลเหมือนใจอาตมาเนี่ย ถ้าไม่เห็นอริยมรรคอริยผล อาตมาหยุดเทศวันนี้เลยดีกว่า มันไร้สาระแล้ว ชีวิตมันมันไม่มีประโยชน์ การบวชมา มันนับอะไรไม่ได้แล้ว มันเป็นโมฆะไป ใช่ไหม แต่นี่อาตมาเห็นนะ เห็น ผู้ใดเห็นจิตเห็นไหม ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา พระตถาคต คำนี้มีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่คำนี้ และถ่ายทอดมา มีหยุดสูตรหนึ่งด้วยนะว่า แม้ภิกษุ ผู้อยู่ใกล้ชิดเราเดินตามเราทุกฝีก้าว แม้จับชายคาสังคติ ภิกษุผู้ไม่ประพฤติตามย่อม ไม่ชื่อว่า ภิกษุ เดินตามพระตถาคต แม้ภิกษุอยู่ห่างไกลนับเป็นร้อยร้อยโยชน์ แม้ไม่ได้จับชายคาสังคติของเรา แต่ภิกษุได้ประพฤติดีปฏิบัติตามธรรมวินัยที่เราพร่ำสอนภิกษุนั้นชื่อว่าเดินตามเราตถาคต โอ้แต่มาฟังคำนี้แต่มา ไม่น้อยใจแล้ว กาลเวลา มันไม่เป็นอุปสรรคแล้วว่าพระพุทธเจ้าจะมีพระชนอยู่หรือปรินิพพาน แค่ประโยคนี้แหละ มันก็มีแรงบันดาลใจแล้วว่า พระพุทธเจ้ารู้ถึงขนาดว่าการเวลาที่จะล่วงเลยมาสักกี่พันปีกี่หมื่นปีก็ตาม แม้พระองค์ไม่มีสรีระ เราไม่ได้อยู่ใกล้พระองค์ ไม่ได้จับสังฆาติ ไม่ได้เดินตาม แต่ถ้าเราประพฤติตามธรรมวินัยของพระองค์ ชื่อว่าเรา อยู่ใกล้พระตถาคต หรือเดินตามพระตถาคต โอ้ อาตมาแฮปปี้มากเลย มัน มันโดนไง คำนี้มันโดนใจว่า โอ้ ถ้าอย่างนั้น เราไม่ใช่คนไม่มีวาสนานี่ เราไม่ใช่คนบุญน้อยนี่ วาสนาอยู่ที่เราสร้าง กรรมอยู่ที่เราก่อ บารมีอยู่ที่เราสั่งสม มรรคผลอยู่ที่เราอบรม สติอยู่ที่การเจริญ ทำบ่อยๆเข้า เหมือนมีด เรารับ รับให้เป็นนะ มันจะมีคม แต่ถ้าคนรับไม่เป็นมันใช้ชีวิต ที่ไม่มีสติ ที่ไม่มีคำว่าปัญญาหรือความคม เปรียบเทียบแล้ว โอ้ อาตมาหลุดเลย เมื่อก่อนเคยน้อยใจนะ ลึกๆ ลึกๆเคยน้อย เราเกิดมาก็ไม่ทันพระพุทธเจ้า หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่เคยได้ยนพระพักตร์ของพระองค์ แม้แต่ พระสุรเสียง จากพระโอษฐ์ก็ไม่เคยได้สดับตรับฟัง เรามันช่าง อาภัพนัก แน่ เห็นไหม คิดแบบเด็กๆไง คือเรายังไม่โตไง จริงๆมัน มันก็มีสิทธิ์คิดได้นะ เพราะคนเรามัน ห่วงหนึ่งคือห่วงจิต ห่วงหนึ่งคือห่วงแห่งความคิด เป็นตายตอบไม่ได้นะ คนตายมาเยอะในสองห่วงนี้ ห่วงหนึ่งคือห่วงคิด ห่วงหนึ่งคือห่วงจิต บางที มันเกิดอะไรได้หมดเลย บางทีคิดอะไรไม่รู้ หรือบางทีจิตมันปรุงอะไรก็ไม่รู้มัน มันเกิดได้หมดแหละ แม้แต่ห่วงหนึ่งก็คิดฆ่าตัวตาย หรือน้อยใจ หรือทำดีไม่ได้ดี ไม่ทำแล้ว อ๋อ นั่นจิตมารเกิดนะ ใครเคยรู้สึกเช่นนี้บ้าง นั่นคือจิตมารเกิดนะ ใครรอดมาได้ถือว่า มีบุญนะ มีบุญนะ หรือช่วงที่เรากำลังอ่อนแอน้อยใจอยู่เนี่ย แต่บอทำดีไม่ได้ดีเนี่ย ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว คนดีคือคนโง่ คนดีคือคนที่ถูกเอาเปรียบ คนดีคือคนที่ อ่อนแอถูกรังแก นั่นจิตมารทั้งนั้นเลย แต่มาผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว จากนี้ไปอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เข้มแข็งแต่ไม่ก้าวร้าว ใจ ต่อสู้แต่ไม่บ้าบิ่น มันจะมีตัวบล็อกและตัวเบรกหรือตัวตัด ถ้าอย่างเดียวมันสุดโต่งทั้งหมดไม่ว่าอะไร